สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถคันเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ชมกันแล้วนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ ใครที่กำลังหารถคันแรกไว้ใช้งานนะครับ หรือว่าชอบแบบเล็กๆนะครับกระทัดรัดเน้นความคล่องตัวขับในเมืองเป็นหลักนะ แต่ถามว่าคันนี้ เดินทางไกลได้ไหมได้สบายๆเลย ผมลองมาแล้วนะครับตัวนี้อ่ะสำหรับคันนี้รุ่นอะไร Honda Brio Amaze ครับ หนึ่งจุดสอง วี เกียร์ออโต้ครับ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะ บอกเลยว่าคันนี้ขับสนุกมากนะครับ และมีชุดแต่งให้ด้วยสเกิร์ตรอบคันนะครับ เกียร์ออโต้นะ คันนี้ได้รุ่นรองท็อปด้วยนะครับ มาดูดีกว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้าง คันนี้สวยงามแน่นอนครับ บอกเลยนะครับ อย่างที่บอกไปคืออันนี้เป็น Brio Amaze นะครับ เพราะนั้นครับตัวนี้จะเป็นโฉมปี สิบแปด นะ มีอะไรบ้างครับตัวนี้ไฟหน้าอ่ะเดิมๆนะ เนี่ยเดิมๆไฟหน้าเดิมๆจะเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับอ่าเดี๋ยวดูรอบคันไปพร้อมๆกันนะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะแบบนี้เลยนะครับ สวยงามอยู่นะคันนี้ อ่ะมาดูกันที่ล้อ อันนี้ได้แม็กเดิมโรงงาน นะครับล้อแม็กเดิมโรงงานอยู่นะครับมาพร้อมกับยาง หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบสี่ อ่ะอันนี้ก็เป็นล้อล้อสิบสี่นะครับแม็กสิบสี่และตัวนี้นะเห็นไหมชุดแต่ง นี่โมเดโลนะ จัดไปแล้วนะครับชุดแต่งโมเดโลแล้วนี้กระจกมองข้าง เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับ อ่ะมาดูแผ่นเพจกันก่อนเลยนะครับ ความเดิมของรถนะ นี่เพจเดิมนะ หมุดเดิมนะอ่าเป็นเพจเดิมครับซอกนงซอกในเดิมหมดเลยคันนี้ นะครับ คันเล็กๆนะมันเหมาะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแหละนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปคือ Brio Amaze น่ะมันจะเป็นตัวสี่ประตูแบบนี้ นะครับถ้า Brio เฉยๆมันจะเป็นรุ่นตัวห้าประตูที่มันท้ายตัดลงมานะครับแต่ถ้าใครชอบทรงนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับอ่ะด้านหลังมีอะไรโลโก้อ่าอยู่ครบนะ Brio Amaze นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังตัวนี้มาให้แบบน่ารักเลย นะครับด้านหลังมีอะไรนี่เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะเห็นเล็กๆแบบนี้นะสไตล์ซิ่งได้นะมีปลายท่อมาให้ครับเสียงมันก็จะเล้าๆนิดนึงนะครับเผื่อใครชอบแนวนี้นะถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเอาออกให้ <laughs> นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูด้านหลังครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะดูด้านหลังกันก่อนมา เพราะว่าเห็นตัวรถเล็กๆแบบนี้ด้านหลังมันใส่ของได้เยอะอยู่นะ เห็นไหม ด้านหลังกว้างเลยนะครับค่อนข้างกว้างเลยใส่ของได้เยอะอยู่ นะครับนี่มีฐานรองด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับมาดูกันต่อ อ่ะไปย่างนิดหนึ่งอ่ะ นี่เห็นไหมเครื่องมือแม่แรงมียางอะไรมีนะครับนี่แบบนี้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องเป็นกังวลว่าเฮ้ยจะไม่มียางอะไรให้มีนะครับด้านหลังครับความเดิมอ่ะท้ายเดิมครับ มันไม่แกะนะ อ่ะถ้าดูต้องดูซ้ายขวา ถ้าดูก็ต้องดูซ้ายขวานะอย่าดูข้างเดียว นะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้ ดูภายในกันมาเบาะหลังแถวสองครับตัวนี้ นี่เป็นไงภายในจะตกแต่งมาโทนดำนะครับแต่เป็นเบาะผ้านะครับ อ่าเบาะผ้าเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับสวยงามสวยงามอยู่นะ เห็นมันเล็กแบบนี้คือข้างในมันกว้างนะพี่นะภายในค่อนข้างกว้างเลย นะครับ และตัวนี้นะครับอ่ะมาดูเบาะภายในกัน นะครับเบาะสวยเดิมนะนี่ เบาะผ้าเดิมโรงงานครับเบาะแน่นมากไม่ขาดเลยเห็นไหม อ่าซ้ายขวาดูซ้ายขวานะครับตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะแต่ว่าต่อบลูทูธได้ เครื่องเสียงต่อบลูทูธได้นะครับมาพร้อมกับแอร์นี่แอร์ออโต้ เห็นไหมเป็นแอร์ออโต้นะตัวนี้ นะครับได้แอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นี่เห็นไหม พวงมาลัยเดิมครับสวยงามนะ ไม่ลอกไม่หมองนะ มีโทงนิรภัยคู่หน้า นะครับ เออ เลขไมล์แค่หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโล นะไม่น้อยด้วยคันนี้ นะครับอ่ะมาดูความเดิมอีกต่อหนึ่ง นี่เห็นไหม มีอาครบนะ นี่ไล่มานะครับ สวยงามสวยงามนะครับตัวนี้รถเดิมๆครับปี สองพันสิบแปด นะ เครื่องยนต์เบนซินนะครับและรถไม่เคยติดแก๊สด้วยคันนี้ นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ เผื่อใครชอบรุ่นเล็กๆแบบนี้นะแต่ว่าเน้นฟังก์ชันในเรื่องความเก็บของประหยัดน้ำมันขับสนุกนะครับเน้นความคล่องตัวเนี่ยคือคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลย นะครับ อ่ะมาต่อกัน ห้องเครื่องครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะแต่ว่าเป็นเครื่อง พันสองร้อย นะครับเอ่อเก้าสิบแรงม้าเป็นไง มาเยอะกว่าพวกมิลาดเอสถาอีกนะครับอ่ะมาดูกันคำต่อ นี่น็อตเดิมนะเห็นไหม ซองนงซองในนะครับแก้มเดิม นะแก้มเดิมนะครับเครื่องยนต์เดิมครับ ไอ วี เทค นะฮะสี่สูบเครื่อง พันสองร้อย นะครับ อ่ะดูฝากระโปรงครับด้านบนอ่าด้านบนมีนะสติกเกอร์มอก นะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมสติกเกอร์สติกเกอร์ตัวนี้ยังอยู่นะ นี่อันนี้คือเป็นสติกเกอร์จากโรงงานจากศูนย์เลยนะครับแล้วได้ตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนของเดิมโรงงานเหมือนกันเพราะว่าดูยังไงดูที่ตัวนี้อันดับแรกนะครับถ้าเป็นรูปดอกไม้สี่กลีบแบบนี้นะตัวกิฟเนี่ยคือมาจากศูนย์เท่านั้นนะครับหายากนะที่จะหาซื้อได้นะครับแบบนี้ นะถ้าไม่ไม่สั่งจากศูนย์มาอ่านะครับส่วนเครื่องยนต์ก็รถไม่เคยติดแก๊สนะสบายใจได้เลยรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันด้วยและขับดีขับสนุกนะครับเผื่อใครชอบ นะเผื่อใครชอบรถ เล็กๆกระทัดรัดแบบนี้นะครับแต่ว่าอยากได้ทรงสปอร์ตทรงซิ่งนิดนึงนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับราคาค่าตัวของคันนี้นะจัดไปครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับได้ชุดแต่งโมเดโลแอร์ออโต้เป็นแบบดิจิตอลด้วยพวงมาลัย multifunction เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลนะ อ่านะครับและที่สำคัญรถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับตัวนี้ใครสนใจรีบติดต่อรีบโทรเข้ามาครับตามเบอร์โทรที่โชว์อยู่นี้ครับหรือว่าอยากมาดูรถตัวจริงครับสามารถมาได้ที่ร้านรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอวารินนะครับและอย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนคอยติดตามกันไว้นะครับผมสวัสดีครับ